สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับ วันนี้มาพบกับ HO7C นะครับ สภาพสวยเล้าๆเลยนะครับ นานๆมาทีนะครับ ที่เห็นอยู่แท่นเตี้ยเราก็ขายนะครับ ของ hino นะครับ ทักมาได้นะครับ สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ พร้อมจำหน่ายทุกอย่างนะครับ ต้องบอกว่า HO7C ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ แอดมินยืนยันเลยนะครับ สภาพนี้นานๆมาทีนะครับ เครื่องเดินดีด้วยนะครับ ปั๊มสายนะครับ ที่ทุกคนตามหานะครับ รับรองสะใจแน่นอนนะบิดติดมือนะครับ รอบเดินเบานี่ แอดมินฟังเมื่อกี้แล้วแบบสุดยอดมากนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ HO7C 185 แรงม้านะครับ ตัวนี้สภาพเนียนๆเลยครับ เดี๋ยวดูพาชมรอบๆตัวกันนะครับ ดูครับ จานคัดนะครับ
ละ ไม่อยาก เราเป็นตัวอย่างเรียก
ดูครับรอยเสื้อนะครับ สีเดิมๆนะครับ แดงๆเลยนะครับ ครับ ใหม่นะครับ ดูสายพานได้ครับ
เพราะอย่างว่าหนักไม่หนักเพราะอย่าง
คลิปนะครับ แต่ละอย่าง คมทุกจุด ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่เลยครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ทำสายนะครับ
ก่อนนี่ไง เราปักแบนเนี้ย
นี่ครับ ดูครับ สวยจริงๆนะครับ เพจเปิดอยู่ครบนะครับ
อ๋อไม่อยากเอาอ่ะ ต่อ เราเห็นร้านแล้วไง
งามเลยนะครับ เครื่องฝาดำนะครับ ตัวนี้การันตีนะครับ คัดเกรดให้เลยนะครับ
จะใส่ให้ยาว
มาก่อนได้ก่อนนะครับถึกทนนะครับ
เจ็บนี่แหละ
สภาพดีจริงๆครับ ได้ไปใช้ยาวๆนะครับ
ใช่
อย่ารีรอครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ
เรื่องเลยไปได้วะ
นานๆทีแอดมินจะการันตีให้นะครับ
ไปเรื่อยไหน ไปนู่น เกียร์ตรง
โอเคครับ เราพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีครับ แล้วฟักเรามาสตาร์ทให้ชมกันนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่นะครับ HO7C นะครับ เครื่องแน่นๆ สวยๆเลยครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ สวยจริงๆนะครับ เดินหอบเดินเบาไม่มีดับนะครับ ไม่มีไอไม่มีน้ำนะค ยิบจริงๆนะครับตัวเนี้ย ดูจากเสื้อสูบได้นะครับ รอยแดงเต็มไปหมดนะครับ ไม่มีกร่อนนะครับ ดูนะครับมันเครื่องเดินดีนะครับ ครับผม ปั๊มสาย ตัวนี้นะครับปั๊มสายครับ สวยๆเลยครับ180 185แรงนะครับ นะครับ เสียงสะใจมากครับ ปั๊มสายนะครับขออีกทีขออีกที สุดยอดครับพอครับพอโอเค กลับเลยครับ ขอบคุณครับพบกันนะครับที่เซียงกงนะครับ สภาพอย่างนี้นานๆมาทีนะครับ มาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับ
ไม่สะท้านสะเทือนไปหมดเลย